เก่งค่ะ เก่งมาก พูดได้น่าประทับใจมากเลยค่ะ
เธอต้องการอะไร
เปล่านี่คะ ดวงก็แค่อยากมาชื่นชมจากใจจริง ว่าหายไปตั้ง4 ปี ถือว่าฝึกฝนการพูดสปีดได้ดีมากเลยค่ะ แต่คนเราเนี่ย พูดเก่งอย่างเดียวไม่ได้นะคะ
เธอกำลังท้าทายฉันเหรอ เยแมลงสาบ
ดวงเป็นแมลงสาบสำหรับคุณจ๋า ดูน่าขยะแขยงดีนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ดวงไม่ถือ แต่สำหรับดวง คุณจ๋าเป็นหมาน้อยที่แสนจะน่ารัก แต่หมาน้อยตัวนี้ มันอาจจะใจไปนิดนึงนะคะ ใครอยู่ใกล้ มันก็กัด จนอยากเอาไปปล่อยวัดเลยล่ะค่ะ
เป็นหมาก็ยังมีคนให้ข้าวให้น้ำ ไม่ได้โดนไล่อย่างน่ารังเกียจเหมือนพวกแมลงสาบสกปรก
คุณจ๋าแน่ใจเหรอคะ ว่าหมาน้อยน่ารักตัวเดิม ยังเป็นที่รัก อะไรอะไรที่เคยเป็นของคุณ มันอาจจะไม่ใช่ต่อไปแล้วก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ หรือแม้แต่กระทั่ง พี่หิน หมาน้อยน่ารัก อาจกลายเป็นหมาหัวเน่าสำหรับทุกคนไปแล้วก็ได้
จ๋า ไปคุยกับพี่ที่ห้องหน่อยสิ
เชิญเลยค่ะพี่ใหญ่ดวงแค่มาให้กำลังใจคุณจ๋านิดหน่อยอะค่ะ
ปะ
BUGABOOINTER